สบายดีนะทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับข้าพเจ้าเช่นเคย SIT Channel คือเก่ามื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งตากล้องเฮาหลกก้าซอยผู้ใด
ຊ່ອຍເຂົາ
เอ่อมื้อนี้ดำได้จักไห้ล่ะมื้อนี้
ມື້ນີ້ດຳໄດ້ສີ່ໄຮ່
อืมไห้ใหญ่บ่
ໄຮ່ໃຫຍ່ໄຮ່ນ້ອຍ
เมื่อยอยู่บ่
ເມື່ອຍ
แถวนี้มีหอยอยู่บ่
ໂອ້ ຫອຍມີຢູ່ ມື້ເຊົ້າເກັບຫອຍໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດ
หอยน้อยหอยใหญ่
ຫອຍ ຫອຍໃຫຍ່ຫອຍນ້ອຍ
จะมักหอยหยังล่ะ
ຂ້ອຍມັກຫອຍພໍດີງາມ
โอ้ยเศร้าๆๆสิมาเว้าตกลงมาเบิ่งเจ้าหลกก้าหรือว่าพากันมาหาเรื่องหอยอยู่นี่บรรยากาศสุดยอดเลยนะทุกคนนี่เต่าทองดีทองคำยังมาลงชื่อเลยเว้ย
ທອງ ທອງຄຳ ໄຫດອງດີ ໂອ້
อ๋อนะ
<laughs>
นี่แหละเพิ่นมาดำนาซอยเขาเจ้าเนาะ
ເດ ້ ໄຮ່ເຮົາຫຼົກກ້າ
ทุกคนอาจจะคิดว่าเนาะเฒ่าทองนี่ดนๆจังถ่ายนำเฮาเทื่อหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่อยากถ่ายนะเพิ่นอายๆจักเจ้าอายบ่ได้เจ้าจังได๋ขี้คร้านเพิ่นว่าโอ้ได้เลย
ມານັ່ງຢູ່ພີ້ ຕິ ມານັ່ງກັນຢູ່ພີ້ຕິ ເອ
ยับก็อีก
ີ
เฮ้ยอย่ามีกระทือไอ้คนยักษ์เจ้าหน่อย
โอ้ยเป็นกระเทยนะเป็นคนธรรมดานะไปไปเบิ่งหัวละโลกะ
ເອີ ໄປ ຍ່າງໄປຕິ
เอาเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็สิพาตากล้องเฮาไปหลกก้าเฮาสิบ่หลกหรอกเฮาสิใส่กรุ๊ปของเพิ่นยืมกรุ๊ปของเพิ่นมันฮ้อนหลายไปสิไปเบิ่งหลกก้าไปติ
ลกจะกกสองกกเฮาก็พอนะ เพราะเฮากระโดกอยู่ได้แหละ
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูยามฝนเนาะแต่ว่าฝนก็บ่ตกเขาก็ดำไร่ดำนาเบิดล่ะ
นี่จังซี่นี่กระโดกไหลคือกันเลย
หลกได้ก็หลกอยู่ดอกมันสั่นเกิน
นี่จังซี่กระโดกไหลแต่ว่ามัน
มันสั่นบ่ได้ว่าได้ล่ะครับนี่
มันบ่เป็นกะเฮาเฮาก็เลย
เฮ้ยแม่นหั่นแหละบ่แน่ไปแม่ไปหลกก้าไปค้นกะแบกสู้เขาเบิ่ง
นี่นี่ นี่นี่เฮาก็สิแบกกะสู้มามาไผสิแบกมา
แบกแบก แบกคนเดียวหั่นแหละ
แบกคนเดียว
ได้อยู่บ่
อ่าแบกคนเดียวลองเบิ่งฮอดบ่ฮอดได้นี่มาซอยที่คนหนึ่ง
คันบ่ได้เฮาสิแบกนำ
อ่ะคนละคนหรือคนละภาค
ผู้ละคน
ก็ต้องหาผู้บ่า
ไปเฮาย่างมาย่างมา
เอาเกือบกันที่
ย่างมาทางหน้า
เอาลงใส่
แต่ตากล้องเข้ามาทางหน้าก่อน
กองกองยางทางหน้าดิ
ไปไว้ให้ใหญ่ดูโอ้คักอีหลีบรรยากาศตอนนี้ประมาณอ่าห้าโมงครึ่งแต่มันก็ยังบ่ทันค่ำเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นยามของมันเจ็ดโมงจังค่ำโอ้บ่ได้ไปหาสิพันได้ตับๆได้บ่ได้ไปดนดะเอ้ยอยากไปเด้ <laughs> บ่แม่นนะเฮาเว้าหยอกซื่อๆทุกคนเฮาบ่เฮ็ดดอกนั่นน่ะนี่แหละสาวไร่สาวนามันต้องจังซี่สุดยอดโลดได้ชมบรรยากาศอ้าวเกือบเหีย
เกือบเยียเกือบเยีย
<laughs> ตากล้องค่อยเกือบเหียได้ชมบรรยากาศแบบนี้ก็ดีใจ เด็กบ้านนอกก็จักซี่แหละ ดำไห้ดำหน้าลกบอกลกกาไปจักสั่น ลกไปไว้อยู่ไสนี่ตะกอง
เอาไปไว้แคมทางเลย ที่ที่จะจอดรถ
วิแถวจอดรถเนาะปุ๊ ตอนนั้นทุกคนตอนนี้เฮากะมาฮอดจุดเนาะเฮาสิเอากะไว้อยู่นี่แม่นบ่ตะกอง
แมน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 นี่แหละลงให้นี่แหละ
ลงนี่ใช่
นี่ปลูก
หัว อยู่กลาง ย่างมา
ดำนี่
พื้นน้ำให้นี่บ่นี่
ดำ ดำ
มื้อนี้บ่ได้รำ
ลกกาได้
ถอดถอดไม้ออก ไปเอาอีกบ่นี่
บ่ได้ พ่อเลยป้าเขาเอามาให้
ปลาเขาเอามาเนาะเมื่อบ่เฮาบัด
เออเขาเอามา เอากับมืออะไรเหรอ
เออไปซั่นแน่เนาะ
เออ
ไปที่มึงอะเฮา
ที่
อยู่น้ำบ่อยากกินน้ำเว้ย ไปกินอยู่ไสวะ
นี่นำให้นะ
นี่นำให้หน้านี่ก็ได้
คนตะลินหลายเนาะ จังได๋ก็สิเมื่อพูนรถซาเล้งก็ขี่มา จอดอยู่บ่สองคันเฮาสิแข่งกันบัดเมื่อนี่ท่าเบิ่งโลด
โอ้ซาเล้งก็ซาเล้งเหรอ
คือเก่าแหล้วทองคำ ทองคำของเฮานี่มันขี่รถจักรมา จะฮู้จะได้ว่าพ่อข่อยมานี่
เลาะมาเบิ่งนี่แหละหาบ่เห็นเนาะแถวเรือน
อ๋อ คักอีหลีเนาะบรรยากาศตอนนี้ จะสิเข้าหกโมงแล้วเบิ่งเอ้าตะเวนยังสูงอยู่ กะย้อน
แดดยากเนาะเด้อมันคำยากเนาะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นส่วงของมันเด้ ถามว่า บ่คือ
เฮ็ดบ่นี่ เฮ็ดบ่แม่นเนาะ
ตะกี้นี่เนาะค่ำนี่ประมาณหม้องห้าโมงตะเวนตกดินแล้วได้
อืม
มาเดี๋ยวนี้นี่เจ็ดโมงยังบ่ทันค่ำยังแจ้งๆอยู่
แม่น
บ๊ายบายนะเมื่อได้เนาะบ๊ายบายเมื่อได้เนาะขอส่งความกันหนึ่งสองสาม
โอ้ ว้าว ปิดรถมันสิ ไม่กล้ารถ เมื่อกี้มันเอง
เอาเนาะทุกคนเอากาสิเมื่อแล้วเนาะ ถ้าไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกข่อยเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่หากจะได้คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บายดีโอ้ยรถรับ
โอ้ย
โอ้ ไปเมื่อ